ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. อัลฮัมดุลิลละห์ เราได้ ตะดับบุรเช้านี้นะครับได้อ่าน อายัด จากซูเราะห์บะเกาะเราะห์นะครับ ซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามถึงหนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ด นะครับ เพื่อที่จะ มาไข้ครวญว่า ในชีวิตของเราในทุกวันนี้เนี่ยนะครับที่เราตื่นขึ้นมาแต่ละวันเนี่ยแน่นอนเหลือเกินว่า เราจะมีเหตุการณ์ ที่เราจะต้องพบเจอในแต่ละวันนั้น ตามแผนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กำหนดไว้ให้แต่ละชีวิตซึ่งแน่นอนคงจะไม่เหมือนกันอาจจะคล้ายๆกัน บางคนอยู่ตื่นขึ้นมาก็พบกับความ พอใจ ความสุขสมความดีงาม แต่ในขณะที่บางคนนะครับตื่นขึ้นมาพบกับ บททดสอบที่ไม่ ได้ดังใจ นะครับหรือ พบกับการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าพบกับการ ทดสอบที่มาในรูปแบบต่างๆหลากหลายนะครับเหมือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์ ที่เราได้อ่านไปเมื่อตะกี้ ดังนั้นในอายะห์นี้เราจะเห็นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้เรียกร้องต่อบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับ ให้อยู่ในภาให้ให้ดำเนินการ หรือให้ดำรงอยู่ในการอดทนนะครับและ การดุอา นะครับในอายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุสตะอีนูบิศศอบริวัศศอละฮ์ Innallaha ma'as sabirin. Wahai orang-orang yang beriman. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala panggil nah kepada orang yang beriman nah, dengan panggilan yang manis. Wahai orang-orang yang beriman, mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan salat. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang bersabar. Nah, orang yang sabar. ในความหมายในภาษาไทยนะครับ เราได้กล่าวความว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงอาศัยความอดทนและการละหมาดเถิด แท้จริง อัลลอฮ์นั้นทรงอยู่ร่วมกับผู้อดทนทั้งหลาย นะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เรียกร้องต่อบรรดาผู้ศรัทธากล่าวถึงผู้ศรัทธาทั้งหลายคนที่ได้อีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย สิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ แนะนำก็คือ จงอาศัย อิสตะอีนูบิศศอบริวัสศอลาห์ จงขอการช่วยเหลือจงอาศัย นะ ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช้ให้เรานั้น มินตะตุลุง นะ kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sabar dan solat นะ ด้วยการซอบัรและก็การศอลาตนะครับ เพราะว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น อยู่พร้อมกับบรรดาผู้ที่อดทนทั้งหลาย นะครับแสดงว่าใครที่เป็นผู้ที่ต้องอดทน หรือว่าใครที่พยายามยึดมั่นอยู่กับการอดทน นั่นย่อมหมายถึงเขาเป็นคนที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่พร้อมอยู่กับเขานะอยู่กับเขา อยู่ลักษณะอย่างไรนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เหมือนมัคลุกทั้งหลายนะ ไม่เหมือนมัคลุกทั้งหลายวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดเอามัคลุกไปเปรียบเทียบก็อัลลอฮ์ไม่ได้ นะลักษณะ การ อยู่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับบรรดาผู้อดทนนั้น อยู่ในลักษณะเป็นซิฟัตลักษณะหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เหมาะกับพระองค์นะครับ ขอให้เรามั่นใจ ว่าแน่นอนนะเราไม่เดียวดาย นะเหมือนกับที่ ตอนที่นบีและก็อบูบักร ฮิจเราะห์ เพื่อจะไปสู่มะดีนะห์หลังจากที่ถูกกดขี่ถูกบททดสอบต่างๆในมักกะห์มากมายในการเผยแพร่ในการดำรงอยู่ด้วยอิสลามเนี่ย ทำให้จำเป็นจะต้องอดทนจนกระทั่งถึงขั้นที่ว่า วะฮญุรอัลลอฮ์สั่งให้ ฮิจเราะห์นะ เมื่อนบีและ บรรดาซอฮาบะห์ฮิจเราะห์ นะ การฮิจเราะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนั้น เลือกอบูบักรเป็นสหายสนิทในการฮิจเราะห์ พอ ออกจากมักกะห์นะ ถอยหลังก่อนที่จะไปสู่มะดีนะห์เนี่ยเดินในทางตรงกันข้าม ก็คือถอยหลังก่อนนะ เพื่อที่จะเดินหน้า ขึ้นไปสู่เขานะขึ้นบนภูเขาไปอยู่ในถ้ำ เพื่อจะหลบ การตามล่าตามฆ่าตามจับตัวของกุเรชมักกะห์ที่ต่อต้านอิสลาม ในขณะที่อยู่ในถ้ำนั้นปรากฏว่าพวกกุเรชก็ตามไปนะ ค้นหาทั่วทั้งเมือง จนกระทั่งขึ้นไปบนภูเขาค้นหาตามถ้ำต่างๆในขณะที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับอบูบักรอยู่ในถ้ำซึ่งอบูบักรนั่งอยู่นบีนอนนะ ก็อบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็เห็นเท้าเห็นม้าของคน กุเรชนักล่าต่างๆที่เดิน ผ่านถ้ำไปมาอยู่ หน้าปากถ้ำซึ่งถ้ำอยู่ในระดับต่ำเห็นก็เห็นเห็นเท้าของมันนะ เห็นเท้าของคนเห็นเท้าของม้า แล้วก็เกิดการวิตกกังวลแล้วก็ หวั่นกลัวว่า ศัตรูเนี่ยชาวกุเรชนี่จะ จับตัวแล้วก็มองเห็นแล้วก็จับตัวท่านได้ จนกระทั่ง ภาวะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตื่นขึ้นมาจากหลับเห็นอบูบักรหลั่งน้ำตาเนี่ยถามว่าทำไม ก็ท่านก็เห็นสภาพที่เกิดขึ้นและเข้าใจ แล้วก็ประทานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประทาน อายัดลงมานะ ซึ่งบอกถึงในขณะที่ทั้งสองอยู่ในถ้ำ และอัลลอฮ์ก็ประทานอายัดลาตะฮซัน คำพูดของท่านนบีที่ออกมาก็ลาตะฮซันอินนัลลอฮะมะอะนา นั่นก็คือไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล แท้จริงอัลลอฮ์อยู่พร้อมกับเราขอให้อัลลอฮ์อดทน เมื่อได้ยินอายะนี้ได้ยินคำนี้ ซอฮาบะห์ที่มีอีมาน เรียกว่าสูงสุด ของบรรดาซอฮาบะห์ก็แล้วนะครับ ก็เกิดความสงบนะ วะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮุซาดัตฮุมอีมานะวะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนเป็นลักษณะของบรรดาผู้ศรัทธา เมื่อโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อ่านได้ฟัง อายะได้ฟังวะฮยูจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ก็อีมานก็เพิ่มขึ้น นะ และก็เกิดความสงบขึ้น นี่ก็คือ เพราะอะไรนะครับเพราะว่า ตระหนักว่า อัลลอฮ์ นะลาตะฮซันอินนัลลอฮะมะอะนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิตกกังวล เพราะอัลลอฮ์อยู่อัลลอฮ์ดูอยู่อัลลอฮ์รับรู้อยู่ทุกอย่างนะฮะ อัลลอฮ์ช่วยเหลือเสมอนะครับ ก็เลยทำให้เกิดความสงบขึ้นมา ดังนั้นเราบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายทุกวันนี้นะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเหตุการณ์ในระดับท้องถิ่นเหตุการณ์ในระดับครอบครัว ไปถึงเหตุการณ์ในหมู่บ้านชุมชนไปถึงประเทศ ไปถึงระดับ พี่น้องมุสลิม ชาวโลกนะฮะในระดับนานาชาติเราก็จะพบเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่มันรุนแรงที่มัน น่ากลัว ที่มันเต็มไปด้วยบททดสอบให้จำเป็นจะต้อง รู้สึกหวาดหวั่นหวั่นไหวหวั่นกลัวต่างๆเนี่ย นะครับ ถ้าหากว่าไม่มีที่พึ่งพาไม่มีที่ที่จะมอบหมายแล้ว แน่นอนมนุษย์ก็จะอยู่ในความ ทุกข์ทรมานอย่างรุนแรงนะครับกับบททดสอบหรือว่ากับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในลักษณะสงครามจิตวิทยาสงครามอาวุธ หรือสงครามทางความรู้สึก ในแง่ของ ความอดอยากความขาดแคลน มันไม่สามารถที่จะ ดำรงอยู่อย่างปกติสุขได้ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ เรียกร้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุสตะอีนูบิศศอบริวัศศอลาห์ ด้วยการอดทน จงอาศัยการอดทนและการดุอาการละหมาด นะ การละหมาดคือการดุอา นะบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ย ถ้าหากว่าดำรงอยู่กับการละหมาด แน่นอนเหลือเกินว่าจะทำให้เขานั้นดำรงอยู่ได้ ผ่านอุปสรรคต่างๆได้ เพราะ สิ่ง วัสตะอีนูบิศศอบริวัศศอลาห์ ในอายะห์อื่นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าจงอาศัยการอดทนและการละหมาดเนี่ย วะอินนะฮาละกะบีเราะตุนอิลลาอะลัลคอชิอีนซึ่งการ ซอบารและซอลาตเนี่ยการอดทนและการละหมาดเป็นเรื่องหนักหนาเป็นเรื่องใหญ่หลวง นะเป็นเรื่องยาก ที่จะทำ เว้นแต่บรรดาผู้ที่นอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่มีใจที่โคชัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการกระทำเช่นนี้จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขา นะจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขา เพราะนั้นเราก็ เรียนรู้ในการที่จะเอาบทเรียนจากอัลกุรอานเอาบทเรียนจากประวัติศาสตร์เอาบทเรียนจากบรรดาอุลามะจากบรรดาผู้รู้ต่างๆที่ได้ อธิบายได้ บอกถึง การดำรงชีวิตที่ใช้การอดทนและการละหมาด แน่นอนเมื่อเกิดสงครามขึ้น เกิดการปะทะกันขึ้นไม่ว่าที่ใดก็ตามนะครับไม่ว่ากลุ่มใดก็ตามการตายจะเกิดขึ้นอย่างสงครามที่เกิดขึ้นตอนนี้ในสุดาน ก็เกิดสงครามดาฟูมีการฆ่ากันอย่างมากนะที่โลกไม่ยังจะไม่ค่อยรับรู้หลับหูหลับตา และที่เกิดขึ้นมาตลอดเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปาเลสไตน์นี่ก็อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ได้ยกภาระที่หนักหน่วงภาระการ ทำลายล้าง เบาลงนิดหน่อยแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะ หวังว่าจะมันเป็น ขอด้วยจากอัลลอฮ์ให้มันเกิดความสงบและกลับสู่ความสันติภาพแล้วก็ ไปสู่สิ่งที่ดีงามแต่เราก็จะเห็นว่าวันเมื่อวานเนี่ย นะหรือว่าในไม่กี่นาทีที่ผ่านมาถ้าเราติดตามข่าวเราจะเห็นว่า ทางฝ่ายยะฮูดเซออนิสเนตันยาฮูก็ขู่จะถล่ม อย่างรุนแรงต่อกาซาอีกครั้งหนึ่ง นะเพราะ มันไม่ได้ดังใจของเขาอะไรบางอย่างหรือว่า ก็อย่างที่เราทราบธรรมชาติของคน ตั้งแต่ประวัติศาสตร์แล้วคนประเภทนี้เนี่ย คนเหล่านี้แหละเขาจะไม่มีวันที่จะหยุดจากความชั่วร้ายได้ นะครับ ไม่มีวันที่จะหยุดไปจากการ คิดชั่วทำชั่วได้ ซึ่งเป็นบททดสอบหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะส่งมาทดสอบบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย และก็สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นในทุกยุคทุกสมัย นะตั้งแต่สมัยนบีก่อนๆนะจนกระทั่งว่า บางครั้งผู้ศรัทธา ที่อยู่กับนบีบรรดาซอฮาบะห์บรรดาผู้ศรัทธาที่อยู่กับนบีเนี่ยถึงกับ กล่าวด้วยคำพูดที่ว่ามาตานัสรุลลอฮ์ นะเมื่อไรอัลลอฮ์จะช่วยเหลือสักที นะเมื่อไรการช่วยเหลือของอัลลอฮ์จะมา อัลลอฮ์ก็ประทานวะฮยูมาตอบว่าอะลาอินนะนัสรุลลอฮิกอรีบ แท้จริงการช่วยเหลือของอัลลอฮ์อยู่ใกล้นิดเดียวไม่ต้องกลัวนะ อินนัลลอฮะมะอัศซอบิรีนเพราะนั้นจงอดทน นะการอดทนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อย่าตกภายใต้ความรู้สึกทางอารมณ์หรือแรงกดดันต่างๆจนกระทั่ง จนกระทั่งทำให้ไม่สามารถที่จะยืนหยัดได้ นะการตายที่เกิดขึ้น บรรดาชะฮีดต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย ชาวบ้านที่เกิดขึ้น ที่โดนถล่มโดนอะไรตายนะหรือว่าโดน ทำชนิดที่ว่ามนุษย์ไม่น่าจะทำเลยอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในดาฟู ในสุดานตอนนี้นะครับที่เกิดกำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรงเรื่องการแย่งชิงอำนาจอันนี้ระหว่าง ระหว่างชาวสุดานด้วยกันนะ ระหว่างนายพลที่มีชื่อเป็นมุสลิมด้วยกันที่จะแย่งชิงอำนาจกัน ในการปกครองและก็จากการส่งเสริมยุยงจากภายนอก นะ จากศัตรูอิสลามจากบรรดาผู้หวังผลประโยชน์ต่างๆในรัฐชาติต่างๆ เพื่อที่จะเอา บรรดา แร่หรือว่าผลประโยชน์ที่มีอยู่ในตรงนั้น และทำนองเดียวกันที่เกิดขึ้นในปาเลสไตน์ก็เช่นกันที่ปาเลสไตน์นะครับ มันมี เบื้องหลังของมันแล้วเขาหวังผลประโยชน์หวังน้ำมันหวังทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ ในแถบนั้นนะครับบางทีก็ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมืออ้างว่า ต่างๆนานานะครับ เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอายัต เมื่อมีการตายเกิดขึ้นหรือหรือสำหรับผู้ตายว่าวะลาตะกูลูลิมัยยักตะลุฟีซะบีลิลลาฮิอัมวาต จงอย่ากล่าวว่าบรรดา คนที่ถูกฆ่าตายในหนทางของอัลลอฮ์นั้นตาย นะอัมวาตเขาตายนะอย่ากล่าวว่าเขาตาย จริงๆเขาตายไม่ตาย แต่อัลลอฮ์ได้ตอบว่าบัลอะฮยาอุน วะลากินลาตัชอะรูนแต่ว่าในความจริงแล้วพวกเขาเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่แต่เจ้าไม่รู้หรอกนะซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับบรรดาผู้ที่ชะฮีดและชะฮีดต่างๆเนี่ยเขาอยากจะกลับมาเพื่อที่จะเป็นชะฮีดอีกเพราะว่ารสชาติของการเป็นชะฮีดนั้นมันหอมหวนมันหวานอร่อย นะและก็ บรรดาชะฮีดเนี่ยอัลลอฮ์ให้เขา ได้เข้าสวรรค์เป็นนกชีวิตของเขาเนี่ยอัลลอฮ์ให้เป็นนกสีเขียวบินอยู่ในสวรรค์ได้กินผลไม้ได้กินอาหารต่างๆในสวรรค์ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับพวกเขา นะเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ <coughs> ไม่ให้เราคิดหรือว่าอย่ากล่าว <coughs> ในในลักษณะว่านี่ตายตายไปแล้วหมดแล้วนะจริงๆไม่ละไม่หมดนะครับชีวิตของเรา เป็นการเดินทาง นะคนที่ ชะฮีดเนี่ย อัลลอฮ์ไม่ให้กล่าวว่าเขาตายเขาเปล่าถ้าเขาตายชะฮีดคือตายในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ย เขายืนหยัดในหนทางของอัลลอฮ์เขาดำรงอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์และเขาก็ตายเพราะเหตุนั้น ก็เขาเรียกว่าตายชะฮีดนะฮะ เขาเหล่านั้นไม่ได้ตายบัลอะฮยา นะบัลอะฮยาเขายังมีชีวิตอยู่ วะลากินลาตัชอูรูนแต่ว่าพวกท่านนะไม่ไม่ไม่สามารถจะรับรู้ตรงนั้นได้ไม่ตระหนักรู้ได้ นะครับนอกจากรู้ด้วย รู้ด้วยอิลมูรู้ด้วยจิตวิญญาณรู้ด้วย วะฮยูที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับ แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าแน่นอน วะลานับลูวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟิวัลญูอ์วะนักซิมมินัลอัมวาลวัลอันฟุซิวัสซะมารอตวะบัชชิริศซอบิรีนและแน่นอนเหลือเกินนะ ในชีวิตเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราตระหนักว่าอัลลอฮฺจะทดสอบพวกท่านทั้งหลายนะ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ศรัทธาแล้วจะไม่ต้องถูกทดสอบนะครับผู้ศรัทธาจะต้องถูกทดสอบ ทดสอบด้วยความกลัวเวลานับดูเวลานับลวนนะกุมบิชัยจากสิ่งต่างๆเหล่านี้คือ มินัลคอฟนะจากความกลัว การถูกข่มขู่ว่าจะถล่มจะฆ่าหรือจะทำลายอย่างกรณีที่เนตันยาฮูกำลังขู่อยู่ตอนนี้นะขู่อยู่ตลอดนะครับ นะความกลัว และก็การปิดกั้นวัลจัว คือการบอยคอตจนกระทั่งอดอาหารนะ จนกระทั่งผอมแห้ง นะ วะนักซิมมินันอัมวาลทรัพย์สินถูกทำให้เสียหายไปบ้านเรือนถูกถล่ม นะ บ้านเรือนถูกถล่ม วัลอังฟุสและ ชีวิตก็ถูกฆ่าไป หลายรายฆ่าถูกฆ่าตายเป็นหมื่นแล้วหกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วนะที่ พวกเขาถล่มฆ่าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงและเด็กนะครับ โดยถล่มไม่เลือกหน้านะ นี่ก็คือการกระทำของ ศัตรู ของอัลลอฮ์นะครับ ศัตรูของบรรดาผู้ศรัทธาที่กระทำเช่นนั้น นะโดยขาดมนุษยธรรมไม่มีความเป็นมนุษยธรรมไม่มีความเมตตากรุณาเลย นะอัชดันนาสอาดาวะตะลิลลซีนะอามานุลยะฮูด ที่อัลลอฮ์ได้บอก กลุ่มศัตรูที่ศัตรูที่จะรุนแรงมากต่อบรรดาผู้ศรัทธาก็คืออัลยะฮูดนี่แหละนะซิออนิสต์นี่แหละ นะ และผลประโยชน์ต่างๆที่เราจะทดสอบทดสอบด้วยการตายด้วยชีวิตวัสมารอตวะบัชชิริศซอบิรีนและก็จงแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ก็ผู้อดทนทั้งหลาย นะผู้ศรัทธาที่มีความอดทนเท่ากับแจ้งข่าวดีกับพวกเขาได้เลยนะวะบัชชิริศซอบิรีนมันเป็นข่าวดีอย่างหนึ่ง <coughs> ที่เขายืนหยัดในการอดทนได้ นะ เขาเหล่านั้นเป็นยังไงครับ พฤติกรรมที่เขาจะเป็นแบบนั้นและเราก็เอามาปฏิบัติด้วยเมื่อเจอกับเราอัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะตุนกอลูอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ก็คือบรรดาผู้ที่เมื่อเขาประสบกับภัยพิบัติ บททดสอบที่ไม่พึงปรารถนาต่างๆ เขาจะกล่าวว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงเรานี้เนี่ยมาจากอัลลอฮ์ เรานี่เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนและเราต้องกลับไปหาอัลลอฮ์อย่างแน่นอน นะทุกคนต้องกลับไปหาอัลลอฮ์นะครับมันเป็นมนุษย์ที่อัลลอฮ์สร้างมา กุลุนัฟซินซาอิกอตุนเมา จะตายเร็วตายช้าตายแก่ตายหนุ่มตาย ด้วยโรคหรือว่าตายด้วยระเบิดหรือว่าตายด้วยกระสุนหรือตายด้วยอะไรก็แล้วแต่ทุกคนกุลุนัฟซินซาอิกอตุนเมาทุกชีวิตจะต้องตาย นั่นคือความจริง ที่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนเราทุกคนจะต้องตายนะ แต่บรรดาผู้ศรัทธานั้นไม่ว่าจะเจอกับความตายเจอกับบททดสอบ ใดๆเจอกับการสูญเสียทรัพย์สินชีวิตร่างกายพิการ ถูกปิดกั้นโดยดูหมิ่นโดย โดยถูกกระทำ หยามศักดิ์ศรีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องยืนหยัดในการอดทนและดุอา วัสตาอินูบิศศอบริวัสศอละห์จงอดทนและการดุอา นะครับและก็ดำเนินชีวิตตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามบริบท ที่ควรจะเป็นซึ่งก็ต้อง ว่า ศึกษาอัลกุรอานศึกษาซุนนะห์ศึกษาประวัติศาสตร์ของท่านนบี นะครับตามที่บรรดาบรรดาซอฮาบะห์ซะลาฟุศอเลห์และบรรดาอุลามะ ในยุคซะลัฟอุลามะในยุคคอลัฟได้ชี้นำ นะซึ่งอุลามะต่างๆนี้จะเป็นแสงสว่างที่จะมาคอยเอามรดกของท่านนบีนี่มาอธิบายให้กับประชาชน อัลอุลามะวะรอซะตุลอัมบิยะ อุลามะที่เป็นทายาทของนบีซึ่งจะเอา แนวทางของนบีที่มรดกที่นบีทิ้งไว้คืออัลกุรอานและก็แบบฉบับของท่านเนี่ย มาเป็นแนวทางในการ ชี้ทางสว่างให้กับประชาชาติให้กับอุมมะห์ นะอันนี้แหละ จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจกุรอานทำให้เราเข้าใจสุนนะห์ของท่านนบี ผ่านผู้รู้ที่มาอธิบายนะครับซึ่งในในโลกทุกวันนี้เนี่ย ก็มีการศึกษามีการเรียนกันมากมายมีผู้รู้แต่ก็ต้อง ระวังเหมือนกันนะครับมันก็มีผู้รู้ที่ว่าเป็นอุลามะวะรอซะตุลอัมบิยะนี่โอเคใช้ได้แต่มันมีอุลามะอุซุอุลามะชั่ว อุลามะที่แสวงหาผลประโยชน์ที่ไปรับใช้ ศัตรูอิสลาม หรือว่าไป ทำเพื่อผลประโยชน์ดุนยา อันนี้ก็เรียกว่าเขาสามารถจะทำอะไรได้ทุกอย่างเหมือนตัวอย่างที่บันิอิสราเอลได้เกิดขึ้นในบันิอิสราเอลบรรดา ชาวคัมภีร์ที่เขาขายโองการของอัลลอฮ์ ด้วยผลประโยชน์ทางดุนยาอันเล็กน้อย อันนี้นะครับซึ่ง บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องศึกษาแยกแยะและก็ ใช้สติปัญญาใช้ความซอบาใช้ความอดทน คนที่ ไม่ว่าเจอพอเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ว่ากล่าวอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนคนเหล่านี้แหละคือคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมมิรร็อบบิฮิม วะเราะห์มะฮ์วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนคนเหล่านี้แหละคือบรรดาผู้ที่ได้รับพรจากพระเจ้าของพวกเขานะได้รับคำอวยพรได้รับการ เมตตานะ จากพระเจ้าของพวกเขานะเราะห์มะห์จะได้รับความเมตตากรุณาจากพระเจ้าของ วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนและคนเหล่านั้นแหละคือคนที่ได้รับทางนำอย่างแท้จริง นะคนที่ได้รับทางนำ ทางนำมาจากไหนมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฮักกุมิรร็อบบิก สัจธรรมนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกวันที่เราละหมาดเราก็ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมขออัลลอฮฺได้ชี้นำทางที่เที่ยงตรงยั่งยืนถูกต้องให้กับเรา ในทุกๆเรื่องที่เราจะต้องเผชิญในทุกๆเรื่องที่เราจะต้องเจอ เราต้องการการชี้นำทางจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ต้องไปเปิดดูกุรอาน เปิดดูแบบฉบับของท่านนบี ไปดูว่าอุลามะเขาว่ายังไงไปดูว่าผู้รู้เขาแนะนำยังไงเมื่อเราเจอเหตุการณ์ต่างๆเจอเหตุการณ์แบบนี้จะต้องทำอย่างนี้ในบริบทอย่างนี้ต้องบริบทต่างๆกันนี่มันจะมีการฟัตวาหรือการตัดสินที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้น เราบางทีนะในบริบทหนึ่งเราจะใช้วิธีการหนึ่ง เดียวตลอดทุกบริบทมันไม่ได้นะบริบทหนึ่งอาจจะมีวิธีการหนึ่งในอีกบริบทหนึ่งหรือว่าในภาวะอย่างหนึ่งต้องใช้อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งหมูอย่างอย่างเช่นที่บอกว่าหมูเนี่ยเป็นที่ฮารอมเป็นที่ต้องห้ามแต่เมื่อถึงบริบทหนึ่งเนี่ย ในภาวะดอรูเราะห์มากๆถึงขั้นต้องรักษาชีวิตเนี่ยอาจจะหมูก็ต้องกินแหละนะ หมูต้องกินเพื่อรักษาประทังชีวิต หมายว่าหมูที่ถูกห้ามมันก็เป็นที่อนุโลม เพื่อที่จะประทังชีวิตนั่นเขาเรียกว่า มันเกิดฟัตวาที่เกิดบริบทที่มันแตกต่างกันออกไปทำให้บางสิ่งบางอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไป นะครับเพราะนั้น เราก็จะพบกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ในชีวิตของเราทุกวันเพราะนั้นการอดทนและการดุอาขอทางนำจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ขอชี้การชี้นำหรือขอการแนะนำจากบรรดาผู้รู้ จึงเป็นสิ่งที่จะต้องมีอยู่ เสมอนะฮะและเราจะต้องเกาะกลุ่มอยู่อย่าอยู่เดียวดายถ้าเราอยู่คนเดียวเดียวดายไม่มีกลุ่มไม่มีญะมาอะห์แล้วก็จะเป็นเหยื่อของชัยฏอนอิบลิสเหมือนท่านนะ ท่านนบีได้กล่าวอินนามายะกุลซิบุอัลวะนามิลกอซียะห์ ว่าแท้จริงหมาป่าหรือสุนัขจิ้งจอกนั้นมันจะกินแกะที่แตกฝูงออกไปเพราะนั้นเราพยายามอย่าแตกฝูงนะครับพยายามอยู่กับ ญะมาอะห์พยายามอยู่กับ ทางนำกับผู้นำกับคนที่จะสามารถจะชี้นำเราได้ในแนวทางของอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะก็อินชาอัลลอฮ์ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็จะเข้าในกลุ่มคนที่ว่าวัสตาอินูบิศศอบรวัสศอลาห์ นะจงอาศัยการอดทน และการละหมาดรักษาละหมาดนะครับให้ตรงเวลาให้ครบถ้วน แล้วก็เพิ่มพูนการละหมาดกิยามุลไลละหมาดต่างๆและศึกษากุรอานทุกๆวันอินชาอัลลอฮ์เราก็จะ ดำเนินชีวิตที่จะ ดำรงอยู่บนแนวทางที่เที่ยงตรงถูกต้องอย่างง่ายดายอินชาอัลลอฮ์ตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะฟะวิรดุอัมรีอัลลอฮุวัลลอฮุบะซีรุบิลอิบาดวัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وذكر فإن الذكرى.